ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงม้าขออนุญาตมีโพยนิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะต้องอ่านข้อมูลไปด้วย เพื่อหวังว่าจะไม่มีการหลุดประเด็นนะฮะ ก็อันนี้ชี้แจงก่อนนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้มีการต่อต้าน แล้วก็มองว่าการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ คลิปนี้เป็นการบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ แล้วก็อยากจะแชร์เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ทางใดไม่ก็ทางหนึ่งนะครับ ซึ่งเริ่มเลยนะฮะก็คือโดยปกติเนี่ยผมเป็นคนแข็งแรงดี อาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุมีการผ่าเข่ามาแล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าสามารถวิ่ง สิบ กิโลวิ่งมาราธอนเล่นไตรกีฬาเงี้ยได้ปกติเลยนะครับ สุขภาพก็ค่อนข้างเรียกว่าแข็งแรงเลยละกันนะ แต่ว่ามีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคเกาต์นะ แต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากก็คือยังไม่ต้องกินยา เพราะว่าอาการปวดเนี่ยมันจะมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปีเท่านั้นนะครับ คุณหมอก็เลยบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก เพราะว่าเวลาเป็นก็คือจะเป็นที่บริเวณข้อของนิ้วโป้งเท้าข้างซ้ายเท่านั้นนะฮะ ก็หลักๆก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดเรื่องเกาต์ให้ฟังแล้วกันนะ ถ้ามีโอกาส เอ่อผมได้รับวัคซีนนะเกี่ยวกับโควิดนะครับ สองเข็มแรกก็คือเป็นซีโนแวค หลังจากนั้นประมาณ สาม เดือนเนี่ยผมได้รับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ หลังจากฉีดไปเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการเป็นไข้หรือเป็นอะไรเลยนะ ก็อาจจะมีอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับ หลังจากฉีดไป หนึ่ง วันนะครับ แต่ก็โดยภาพรวมก็คือเหมือนแบบไม่มีอาการอะไรเลย แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ ผมจะรู้สึกตึงบริเวณแขนฝ่ามือแล้วก็น่องแล้วก็ที่เท้านะครับ ทั้งสองข้างนะ ซ้ายและขวาก็เป็นบริเวณแขนแล้วก็มือบริเวณเนี้ยนะครับ ก็จะรู้สึกตึงแต่ว่าการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้ปกตินะครับ ยังกำมือกางมือหยิบจับนู่นนี่ได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ ผมได้ทำการไปพบคุณหมอเพื่อที่จะไปสอบถามข้อมูล แล้วก็ดูซิว่ามันเป็นอะไรนะครับ คุณหมอก็เลยขออนุญาตเจาะเลือดตรวจเลือดใน การรักษาก็คือมีการเจาะเลือดค่าต่างๆ ค่าการอักเสบ ค่าอุดตันลิ่มเลือด แล้วก็ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าได้ว่าหลายตัวผมขออนุญาต ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นแล้วกัน เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆ แล้วก็อีกอย่างมันเป็นศัพท์แพทย์นะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็ภาพรวมออกมาก็คือเรียกได้ว่าปกติเลยละกันเนาะ ก็คือณตอนนั้นน่ะ ก็คือมันก็แค่รู้สึกตึงๆปวดๆ เราก็แอบรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆเราไปออกกำลังกายมาหรือเปล่า เรารู้สึกว่ามันเกิดอาการตึงนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดอะไร จนผ่านมาประมาณ สาม เดือนนะฮะ ได้มีโอกาสไปที่แม่ฮ่องสอนช่วงปลายปีนะฮะ แล้วก็เจออากาศหนาว พอเจออากาศหนาวช่วงเวลากลางคืนเนี่ย บริเวณฝ่ามือนะฮะ แล้วก็ที่ปลายเท้าเนี่ยจะมีอาการบวม แล้วก็มีสีเข้มขึ้น นิดหน่อย ไม่ได้แบบโอ้โหสีแบบเข้มมากเลยนะ แต่ว่ามีอาการที่ผิวหนังบริเวณมือและเท้าเนี่ย เอ่อ มันจะค่อนข้างเข้มขึ้น แล้วก็มีอาการบวมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่า พอ ได้รับความร้อนหรืออุ่นขึ้นในตอนเช้าเนี่ยอาการพวกนี้ก็จะเบาลงนะครับมือที่เคยบวมก็จะค่อนข้างยุบลงนะครับแต่ว่าการกำมือกลางมืออะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยถนัดแล้วบริเวณขาบริเวณน่องอ่ะจะค่อนข้างตึงนะครับ ก็หลังจากกลับมาเนี่ยผมได้ไปพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งเนื่องจากการกางมือกำมือของผมเนี่ยมันรู้สึกไม่ปกตินะฮะทีนี้คุณหมอก็ เจาะเลือดอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรวจค่าต่างๆซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็รวมถึงการตรวจพวก การแพ้ภูมิตัวเองต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับรูมาตอยด์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะซึ่งค่าทั้งหมดเนี่ยมันออกมาเนกาทีฟนะครับก็คือไม่เป็นนะจะมีเพียงค่าการอักเสบเล็กน้อยเท่านั้นเลยแต่ว่า ตอนที่ไปพบคุณหมอ บริเวณเขาเรียกว่าบริเวณหลังมือเนี่ยแล้วก็บริเวณน่องเนี่ยมันค่อนข้างแห้งและตึงอย่างเห็นได้ชัดแตกต่างจากครั้งแรกที่ไปหาคุณหมอนะฮะซึ่งมันดูผิดปกติเวลาเราจิ้มลงไปบริเวณผิวของหลังมือหรือน่องเนี่ยมันจะค่อนข้างตึงนะฮะคุณหมอก็เลย ตัดสินใจว่าขอเราเนี่ยตัดชิ้นเนื้อเพื่อจะไปตรวจนะครับก็รอผลชิ้นเนื้อประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ ผลออกมาว่าเป็น Scleroderma นะครับก็คือเป็นโรคหนังแข็ง ก็อันนี้ผมไปเอาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ แพทย์เนี่ยก็ยังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะครับว่าเกิดจากอะไรแต่จากข้อสันนิษฐานเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายแล้วก็ในบางรายที่อ่อนแอจากกลไกทางพันธุกรรมโรคนี้อาจจะถูกกระตุ้นโดยสารบางชนิดหรือยาหรือวัคซีนบางชนิดได้นะครับเอาเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้มันก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเกิดจากวัคซีน แต่ว่ามันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า เกิดจากวัคซีนเช่นกันเพราะว่ามันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่มายืนยันนะครับเพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวของผมเนี่ยอาการทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลังจากที่ผมฉีดวัคซีนซึ่งก่อนหน้านั้นอะ ผมอะไม่ได้เป็นอะไร ดังนั้นก็แบบในใจเราลึกๆก็คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดจากวัคซีนแน่ๆเลยอะเออแต่ว่าโดยหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลมันก็ไม่สามารถชี้ไปที่วัคซีนได้นะครับว่ามันเกิดจากวัคซีนโดยตรงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณแขนขาผมตอนนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เป็นบริเวณน่องนะฮะสังเกตมันจะค่อนข้างแข็งแข็งมากนะฮะถ้าเอานิ้วจิ้มๆแล้วก็ผิวมันจะคล้ายๆว่าแห้งเป็นเปลือกส้มโอนะฮะแล้วก็บริเวณเมื่อสักครู่นะครับเป็นบริเวณที่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจนะครับนี่ดูบริเวณน่องนะมันค่อนข้างแข็ง อันนี้เป็นบริเวณเท้านะครับ ก็จะมีความบวมแล้วก็ตึงพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้โดนอากาศหนาวเนี่ยก็ยังไม่บวมมากนะ แต่ว่าถ้าโดนอากาศหนาวเข้าไปเนี่ยจะบวมแล้วสีจะค่อนข้างเข้มอย่างชัดเจน แล้วก็บริเวณเนี่ยที่จิ้มๆเนี่ยก็คือค่อนข้างแข็งนะครับ อันนี้เป็นบริเวณฝ่ามือนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างกวนใจที่สุดละ คือนิ้วผมเนี่ยจะค่อนข้างบวม แล้วก็เวลากำมือผมจะกำมือได้แค่เนี้ยกำมือไม่สุดนะครับ ลองลองกำมือดูนะ มันจะกำมือได้สุดกว่านี้ แล้วก็อันนี้คือการกางมือนะ ผมก็จะกางมือได้เท่านี้นะ แล้วเนี่ยสมมติพนมมือนะครับ มันก็จะไม่ประกบกันดีนั่นเองนะฮะ เนี่ยนี่คือตึงมากแล้วนะ แต่บริเวณนี้นี่ตรงนี้คือเนี่ยมันจะค่อนข้างบวม ไม่รู้เห็นไหม แล้วก็สีมันอาจจะดูเข้มเล็กน้อยนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณนี้คือหนังมันจะค่อนข้างแห้งแล้วก็ตึงนะครับ อาจจะเห็นลักษณะที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ตรงข้อต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างบวมนะครับ อันนี้บริเวณข้อข้อมือนะครับเนี่ยผมจะงอข้อมือได้ประมาณนี้นะฮะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรผิวมันจะค่อนข้างตึงจนเห็นเส้นเลือดเลยตรงเนี้ยบริเวณนี้เห็นไหมผมงอข้อมือมาปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นชัดเลยนะเนี่ยลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตึงมากนะครับ คือมันได้เท่านี้แต่บริเวณเมื่อกี้คือเป็นรอยแผลนะครับ ไปโดนโตะขวดมาไม่เกี่ยวกัน แล้วก็เนี่ยครับบริเวณเนี้ยตรงข้อมือเนี่ยมันค่อนข้างตึงแล้วก็บวมนะฮะตามที่เห็นนะครับ
ซึ่งอาการทั้งหมดของผมตอนนี้มันมีที่บริเวณมือแขนน่องแล้วก็ที่ขานะครับ ก็ถามว่ากวนใจไหมก็กวนใจเพราะว่าการทำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก การก้มการหยิบของหรือการทำ activity ต่าง ๆ กิจกรรมต่าง ๆ ที่ผมเคยทำได้ปกติเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดีที่มันยังไม่ได้เข้าไปส่วนที่น่ากลัวนะครับไอ้โรคเนี้ยความน่ากลัวเนี่ยมันจะมีประมาณว่าถ้ามันเข้าไปที่ระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยทำงานผิดพลาดได้ แล้วก็เกิดพวกกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้อันนี้ก็คืออันตรายนะครับ ถ้าไปที่ปอดเนี่ยอาจจะเกิดผังผืด ซึ่งมันก็จะลดประสิทธิภาพในการทำงานของปอด ส่วนถ้ามันไปที่หัวใจเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หัวใจทำงานผิดปกติ หรือว่าหัวใจล้มเหลว อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างน่ากลัวนะ หรือว่าถ้ามันไปที่ไตเนี่ยนะครับมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องความดันโลหิต ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายลักษณะเป็นไตวายเฉียบพลันนะครับ อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าโดยส่วนตัวนะตอนนี้ที่เช็คทั้งหมดนะครับ ก็คือเอ่อระบบต่างๆในร่างกายค่อนข้างปกตินะครับ อาการทั้งหมดตอนนี้ยังอยู่ที่แค่มือและขาเท่านั้นเองนะครับ การรักษามันก็มีเรื่องการค่าใช้จ่ายนะครับ การรักษาเนี่ยประกันเกี่ยวกับโควิด หรือประกันวัคซีนโควิดเนี่ยของผมเนี่ยไม่สามารถเบิกได้ เพราะว่าต้องแอดมิดเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีการทำเคลมได้ แต่ว่ายังโชคดีว่าผมมีประกันสำหรับผู้ป่วยนอก ก็คือเบิกเป็นรายครั้งไปนะครับ ผมก็อาจจะต้องมีการจ่ายส่วนต่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีแทบทุกครั้งนั่นเองนะครับ แนวทางการรักษาตอนนี้นะครับหนึ่งก็คือแพทย์เนี่ยก็ให้กินยากดภูมินะครับ ซึ่ง ตัวนี้ผมก็จะไม่ลง detail นะครับ เพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านก็อาจจะให้ยาแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมีทาครีมที่ผสมตัวยาบริเวณผิวหนังที่มันแห้งนะครับ แล้วก็คุณหมอแนะนำว่าให้พยายามใช้มือใช้ขาใน อิริยาบถหรือฟังก์ชันการทำงานต่างๆ ที่เหมือนเดิมพยายามใช้งานมันนะครับ อย่าอย่าหยุดใช้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเขาเรียกว่าอะไร มันอาจจะเสียฟังก์ชันการใช้งานนั้นๆไปนะครับ เราก็ต้องพยายามออกกำลังกายหรือว่ามีการกายภาพในลักษณะการใช้งานของมือและเท้าที่เราทำอยู่เป็นปกตินะครับ และต่อมานะครับก็อาจจะมีการพบนักกายภาพ แล้วก็ที่สำคัญที่ต้องทำควบคู่กันไปก็คือการเจาะเลือดดูค่าต่างๆนะครับ ก็อย่างเช่น ซี บี ซี นะครับคือตรวจความสมบูรณ์ของเลือด อี เอส อาร์ นะครับก็คือตรวจอัตราการตกตะกอนของเลือดแดงนะครับ เพื่อชี้เรื่องพวกค่าการอักเสบต่างๆนะครับ ซี อาร์ พี เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งในร่างกายที่ ตอบสนองเกี่ยวกับการอักเสบนะครับ ก็คือตรวจคล้ายๆกับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือตรวจหาค่าอักเสบในร่างกายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรวจค่าเกี่ยวกับการทำงานของตับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น บัน slash ซี อาร์ นะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็เป็นการเช็คเกี่ยวกับเรื่องไตนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่าการที่เราได้รับยามาเนี่ยมันอาจจะทำให้ค่าเลือดต่างๆในร่างกายเราเพี้ยน เราก็ต้องคอยติดตามผลของมันด้วยนะครับ ไม่ให้มัน มีผลต่อต่อร่างกายการอักเสบหรือตับหรือไตจนเกินไปนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ตอนที่อัดคลิปเนี่ยผมเริ่มทานยาได้หนึ่งวันนะครับ ซึ่ง การรักษามันก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากนะครับ เอาไว้ว่าถ้าอาการต่างๆมันดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับ หากใครนะครับมีอาการใกล้เคียงอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็อาจจะไปพบคุณหมอแล้วก็ขอคำปรึกษาได้นะครับเออโรคพวกนี้ถ้าเจอแล้วเนี่ยมันก็สามารถรักษาได้นะผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ